จี้ เดินถ้าเดินมาเนี่ยม็อบมึงกินฮาเลยนะเนี่ย ทำไมเสียงนกหยก
นกหลุด
สวัสดีครับผมรถไปเรื่อยเปื่อยครับตอนนี้เราอยู่กันที่เดิมทุ่งนาของพี่นนท์นะครับผมโอ้โหเนื้อตัวเปียกชุ่มเลยนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำนะครับสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะครับของพี่นนท์ที่ได้มาจริงๆได้มาหลายเดือนแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ทำคลิปเพราะฉะนั้นพี่นนท์ก็เลยลองทดลองเลี้ยงกันมานะครับพี่นนท์จะทดลองเลี้ยงก่อนสักพักหนึ่งแล้วก็จะเอาประสบการณ์เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังว่ามันสมควรที่จะเลี้ยงอะไรยังไงสัตว์ชนิดไหนแบบไหนนะครับวันนี้เราจะมานะครับแนะนำทุกท่านมาเลี้ยงกับเจ้านี่เลยไม่ใช่มาเลี้ยง ให้ทุกท่านมารู้จักกับกิ้งก่าซูดานนะครับแทนแทนนี่ กิ้งก่าซูดานเป็นไงบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรสวยนะครับตระกูลพวกกิ้งก่า จิ้งเหลน อะไรประมาณเนี้ยพี่นนท์ชอบมากเพราะว่ารู้สึกว่าจะดูแลง่ายทั้งนั้นที่พวกบูทงบูทังอะไรประมาณนี้ดูแลง่ายง่ายจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูลองดูเลยอันนี้ไม่เคยเอาออกมาข้างนอกเลยนะเอาดอปกติเจ้าตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย เราเลี้ยงในที่ปิดก็คือเป็นตู้นะครับเป็นตู้ กระจกแล้วก็ใช้ไฟ ยู วี เอ ยู วี บี นะครับเจ้าเนี่ยไม่ใช่จิ้งเหลนนะบางคนมองเนี่ยเฮ้ยเหมือนจิ้งเหลนจิ้งเหลนแต่พวกเนี้ยเป็นตระกูลกิ้งก่านะครับเป็น lizard นะครับ เป็น lizard อืม Burman skink นะฮะ มาจับ สองตัวนี้เป็นเพศผู้แล้วก็เพศเมียนะ พี่นนท์คิดว่านะ อืมเพราะนี่คางเนี่ยคางพวกที่มีสีสีพวกเนี้ยสีม่วงสีฟ้าอะไรประมาณเนี้ยพวกเนี้ยก็จะเป็นตัวผู้นะครับ เนี่ย โหสุดยอดเป่าอ่ะ เขามีไอ้นี่เศษขุยมะพร้าวติดเต็มตัวเป็นกิ้งก่าที่เชื่องนะครับเดี๋ยวพี่นนท์วางดูดิว่าเขาจะเป็นยังไงอุ้ยพองพองพองเอาตัวเมียออกมาด้วยนะครับ นี่เอาไว้บนโต๊ะนี่แหละ นะครับ จริงๆเรามีสตาฟคอยดูอยู่นะเพราะว่าเผื่อน้องจะวิ่งกระโดดนะฮะโอ้พองสวย
อ๋อคางฟ้ากับคางเหลือง
สวย อืมคางฟ้าก็คางเหลืองนะครับ คางเหลืองเอ๊ะ
อืม
แปลกๆเขาใช้ชื่อเรียกกับคนเฮ้ยคนถ้าคนคางเหลืองนี่คือยังไงอ่ะ
ตัวเมียปะ
เออหูคางเหลืองแล้วเองอะไรพวกนี้นะครับอ่า สุดยอดสวยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่านะครับประสบการณ์ของพี่นนท์ที่เลี้ยงเจ้า กิ้งก่า ซูดานนะครับว่าเป็นยังไงเฮ้ยเฮ้ย มันจะเหมือนแย้หรือเปล่า ทำไมเสียงนกหยก
นกหลุด
ครบป่ะเดี๋ยวไปดูนกหยกแป๊บนึง สี่ตัวครบ นี่ อ่ะ กลับมาต่อนะครับผมก็เอาจริงๆอ่ะกิ้งก่าซูดานเนี่ยมันเป็นกิ้งก่าที่อยู่ตามแอฟริกานะครับแอฟริกากลางแล้วก็แอฟริกาที่อยู่ในแถบแถบโซนทางตะวันออก นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเลี้ยงง่ายจริงๆเป็นกิ้งก่าที่แบบว่า มันเหมือนจิ้งเหลนอะ เออแต่คือแบบว่าที่ตัวเนี่ยเขาจะมีเกาะนะครับ เนี่ยเป็นเกาะแข็งๆอย่างเงี้ย เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งเชียวนะครับแข็งแบบหูสากเลยอะถ้าส่วนตัวที่จับนะคือแข็งกว่าเตกู แข็งกว่า เอ่อบูทังนะครับคือเป็นเกาะที่แบบแข็งแล้วก็จริงๆอ่ะสิ่งที่ชอบคือ ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงเลยแล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆและเชื่องนะครับเลี้ยงง่ายมากๆและเชื่องคือไม่ได้เปรียวอะไรมากมองง่ายๆเหมือนแย้ที่มันมีเกาะนะครับ เหมือนแย้ที่มีแบบเป็นชุดเกาะอะไรประมาณนี้
เหรอ
อาหารการกินคือเขาจะกินพวก จิ้งหรีดแมลงต่างๆที่อยู่ภาคพื้นดินและไม่ได้กินสัตว์อย่างเดียวนะเขากินผักด้วยนะ เขากินผักสามารถกินผักผลไม้ได้พวกใบคะน้าใบผักกาดหอมอะไรประมาณนี้คือกินได้หมดเลยเลี้ยงคล้ายๆกับ บูทัง นะครับ เลี้ยงคล้ายๆบูทังเลี้ยงคล้ายๆเตกู สามารถกินลูกหนูแดงจิ๋วได้ นะครับ เนี่ยเชื่องไหมเออจริงเชื่องนะพวกนี้เป็นลูกนำเข้านะครับไม่ใช่เป็นลูกเกิดไทยซึ่งเป็นลูกนำเข้าเนี่ยพี่นนท์ก็ไม่รู้นะว่าเป็นลูกป่าด้วยหรือเปล่า ครับมันยังสามารถเชื่องในขนาดนี้นะ นี่ลองจับดูหลายๆคนเนี่ย จะมองว่าเอ้ย มันเหมือนจิ้งเหลนแล้วก็เวลาเขาออกลูกเนี่ยมันจะออกลูกยังไงนะครับจริงๆพวกนี้ไม่ได้ออกลูกเป็นตัวนะหลายๆคนคิดว่าออกลูกเป็นตัวแต่เจ้าซูดานเนี่ยออกลูกเป็นไข่ครั้งละสองใบ หรือว่าโคตรเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยคือประมาณสี่ใบแต่ส่วนมากคือสองใบที่พี่นนท์ดูคลิปของต่างประเทศศึกษามานะครับแล้วก็ใช้เวลาฟักก็อยู่ประมาณสามถึงสี่เดือน ออกลูกมาสองตัวนะครับอันนี้พี่นนท์คิดว่าเขาอาจจะเกิดอาการร้อนเหมือนกันนะ
อืม
เพราะเราก็ร้อนแล้ว เออเราก็ร้อนแล้วก็เขาอาจจะแบบว่าอยากจะเข้าร่มอะไรประมาณนี้
อาจจะว่ายน้ำหรือเปล่า
ไปว่ายน้ำไหมร้อนๆจริงจริงๆอ่ะสัตว์พวกนี้นะ
อืม อืม
ก็น่าจะว่ายน้ำได้แต่คือถ้าให้ แบบว่า อยู่เฉยๆอ่ะ แล้วอยู่ๆจะไปว่ายน้ำน่าจะไม่ไม่ลงหรอก จะไปกินน้ำอย่างเดียวแต่เนี้ยร้อนนะ
เข้าลมแล้วนะ
เข้าร่มอ๋อ อ๋อ จักรจี้ อ๋อ เดินถ้าเดินมาเนี่ยม็อบมึงยิงฮาเลยนะเนี่ยอืมมาอ่ะไปไปไปเข้าร่ม อ่าเดี๋ยวเข้าร่มพี่หนุ่มว่ามันร้อนเกินไป ร้อนเกินไปแล้วเดี๋ยวก็น้องก็จะ heat stroke นะครับ heat stroke อ่ะเดี๋ยวเข้าร่มตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราอาจจะเอาน้องไปแช่น้ำหน่อยหนึ่งนะครับจริงๆอ่ะ เออนี่นิ่งเลยนะเพราะว่าเราอยู่อยู่ใต้หมวกเนี่ย อ่ะป่าป่าป่าไปแช่น้ำกันไปแช่น้ำกัน เดี๋ยวเข้าไปคุยต่อในน้ำนะครับผม อันนี้ก็ เป็นสระมรกตนะครับ <laughs> อ่ะวางตรงนี้นั่งคุยกันไปนะครับผม ปกติที่บ้านของพี่นนท์ให้กินหนอนนก ให้กินหนอนนกแล้วก็ ให้กิน จิ้งหรีดให้กินสดิ้งนะครับผม แล้วก็มีพวกอาหารบาร์บาร์ก็ กินบ้างไม่กินบ้างนะ แล้วพวกนี้แต่ก็ ไปดูสเปค ในการเลี้ยงมาเขาบอกว่ามันสามารถที่จะกิน ผักได้ผลไม้ได้นะเดี๋ยวลองโอ้โหเล็บคม เล็บคมเล็บคมเล็บคม เข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับผมแน่วันนี้พี่นนท์มีเต่าญี่ปุ่นมาจำหน่ายแล้วนะครับเต่าญี่ปุ่นน้อยๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์ exotic นะครับที่เริ่มเลี้ยงนะครับอ่าสำหรับเอามาเริ่มเลี้ยงนะตัวนี้นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพร้อมส่งทั่วประเทศโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับโอ้โหใครต้องการนะครับมาเลยครับสั่งได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านหน้านี้นะครับผมจะส่งทั่วประเทศนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันน้องเต่ารออยู่นะจ๊ะ เล็บคมเล็บคม ดูกันอ่ะน้องลงน้ำ อุ้ยไวมาก โอ้สุดยอดนะครับเอาไม่ไม่ไม่ ไวมากไวมากนะครับ โอ้แต่เล็บคมเล็บคมจริงๆคือถ้าเราจับแบบว่าแข็งๆอ่ะ จับตัวแข็งๆนี่เขาจะดิ้นมากเลยต้องแบบว่าอย่างเงี้ยช้อนให้เขารู้สึกสบายใจอ่ะ ไปลง ถ้าไปตรงนั้นว่าย
จะขึ้นบก
ไปทันไหมเนี่ย โอ้ จริงๆอ่ะเราสามารถ แช่ได้บ้างนะครับเพราะว่าเจ้าพวกเนี้ยมันไม่ใช่สัตว์ที่เป็นแบบว่า ต้องมาอยู่กับน้ำตลอด เต็มที่เลยคือแค่กินน้ำหรือว่ามาแช่น้ำอุ่นเพื่อที่จะกระตุ้นให้อย่างนี้พอเวลาเขาเจอน้ำรู้สึกเหมือนเขาจะรู้สึกดีขึ้นนะ อ่า รู้สึกดีขึ้น เพราะว่าอากาศร้อนจริงๆนะครับ ตามธรรมชาตินะครับพวกนี้ เป็นกิ้งก่าภาคพื้นดิน อาใหญ่อาใหญ่อาศัย <laughs> อาศัยอยู่ตามพวกทุ่งหญ้าสวรรณาอะไรพวกนี้แล้วก็สิ่งที่เขาชอบอยู่คือเขาชอบอยู่แถวๆแบบว่ากองหินนะครับ กองหินเนี่ยชอบมากเนี่ยอ่าเย็นๆปรับสภาพหน่อยนะครับอยู่ได้โดนนิดๆหน่อยๆเงี้ยไม่เป็นไรเราไม่ได้ชื้นมากนะปกติเดี๋ยวเรากลับบ้านไปก็อยู่ในตู้แล้วนะครับเดี๋ยวเข้าตู้แล้วก็เปิดเนี่ย
ไอ้ตัวนี้
เอ๊ะตัวนี้นิ่งไว้ตัวนี้ตัวเมียตัวนี้นิ่ง
ไม่รู้มันโดนน้ำก่อนไม่ตกใจ
เอออ้าว <laughs> เออตัวนี้นิ่ง เออ ไปขี้เลย ขี้แล้วอึแล้วนะครับเห็นไหม คือการโดนน้ำเนี่ยมันเป็นการที่แบบว่ากระตุ้นระบบขับถ่ายนะครับ ดูตูดตูดแดงเลยนะฮะ เป็นการกระตุ้นระบบขับถ่ายนะครับโอ้โห แช่ออนเซ็นนะครับ นิ่งเลย แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะนิสัยนะ เอามาสองตัวเออถ้ามาขี้ในนี้อีกเสร็จเลย โอ้เจ็บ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  โอ้โหเจ็บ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 อ่าเริ่มแล้วเริ่มไหวแล้วอ่ะเอาเก็บ <laughs> เอาเก็บเอาเก็บดีกว่าเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยโอ้โหเล็บเห็นนิ้วเล็กๆอย่างเงี้ยนะเล็บคมมากนะ เล็บคมมากเลย และยิ่งตะกุยตะกายอีกนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราให้เย็นๆหน่อย ผมให้เย็นๆเดี๋ยวเข้าร่มนะครับผมนี่ จริงๆเนี่ยพี่เชนอันนี้บอกก่อนว่า เราได้มานะครับต้องขอขอบคุณเลยร้าน Exotic Hotel นะครับทักไปหาพี่เชนนะครับซูดานเนี่ยเป็นกิ้งก่าที่ น่าเลี้ยงแล้วก็ บางครั้งนะมีตังไม่ได้เลี้ยงเพราะอะไรการนำเข้าแต่ละล็อตแต่ละรอบเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับแต่ละล็อตแต่ละรอบคือแบบจริงๆราคาไม่แพงอ่ะ จำไม่ได้ว่าพี่เชนขายเท่าไหร่พี่กิ่ง สองพัน กว่าบาทหรือ สามพัน กว่าบาท
อืมประมาณสามพัน
อยู่ประมาณเนี้ย อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทหรือว่า สามพัน กว่าบาทต่อหนึ่งตัวนะครับผม ซึ่งมันไม่ได้มีตลอด บางบางล็อตมีบางล็อตไม่มีอะไรประมาณนี้จริงๆถ้าใครอยากได้ ไปสอบถามพี่เชนเอาหรือว่าจะไปสั่งจองอะไรยังไงก็ลองไปสั่งเอานะครับ จริงส่วนตัวคิดว่ามันน่าเลี้ยงมากส่วนตัวคือชอบพวกอย่างนี้อยู่แล้วไงอย่างที่บอกเราชอบกิ้งก่าเราชอบพวก จิ้งเหลน อะไรประมาณนี้แล้วรู้สึกว่าเจ้าพวกนี้เลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงง่ายมากแล้วก็คือคาดว่าถ้าเลี้ยงดีๆมีลูกเออและอีกอย่างหนึ่งที่พี่นนท์ชอบมากๆเลย ก็คือเขาสามารถอยู่ได้นะครับ เกินยี่สิบปีโอ้โห อยู่ได้ยังไงเกินยี่สิบปีมาเปิดพี่นนท์ตายก่อนจริงจริงๆเนี่ยเลี้ยงเข้าไปตอนนี้แต่เราก็ไม่รู้นะถ้าเกิดว่าเขาเป็นลูกป่ามาเนี่ยเราก็ไม่รู้อายุเขาแน่ชัดนะครับ ว่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคือก็เลี้ยงกันไปพี่นนท์คิดว่าได้เลี้ยงกันอยู่ได้ยาวๆอยู่แล้วพวก พวกกิ้งก่าพวกจิ้งเหลนอะไรประมาณนั้นขนาดอีกัวน่าพี่นนท์ยังเลี้ยงมาสิบกว่าปีเลยนะเป็นสิบปีแล้วนะก็ยังให้ลูกดกอยู่ดีนะครับผม ถ้าเราจัดพื้นที่ดีๆอ่ะ คิดว่ามันโอเคเลยตามธรรมชาตินะพวกนี้อยู่อย่างที่บอกอ่ะอยู่ตามชายทุ่งหญ้า แล้วก็อยู่ ตามกองหิน กองหินหลืบหินคือเหมือนจิ้งเหลนอ่ะจิ้งเหลนบ้างก็ชอบอยู่ตามหลืบตามหินตามกองมะพร้าวนั่นนั่นแต่ก็คือในที่ที่ชื้นจัดก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ร้อนจัดก็ไม่ชอบเท่าไหร่ จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยเอาจริงอย่างนี้เลยสถานที่ที่แบบที่เขาอยู่เนี่ย เนี่ยมุดใต้พาเลทใต้ไม้ตามกองขยะตามกองนู้นตรงนี้ใต้ต้นไม้เนี่ยอันนี้คือเป็นสถานที่ที่เขาชอบเลยนะครับ ถ้าเราอยากเลี้ยงเนี่ยเราปลูกต้นไม้นะปลูกต้นไม้หากองหินกองอะไรมาแล้วก็ปล่อยเขาไปเลย ปล่อยเขาวิ่งเล่นเดินเล่นไปเอาอาหารมาให้เป็นหนอนนกอะไรวางน่าจะโอเคนะครับ นะ เลี้ยงง่ายจริงๆบอกเลยจริงๆคลิปนี้ก็มันมันไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายเราแค่แบบว่าอยากเอาสัตว์ตัวใหม่ๆของเราที่เรามีอยู่เอามาแนะนำจริงๆอย่างที่บอกมาอยู่นานมากแล้วนะครับตรงนี้ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับจริงๆเรื่องตัวนี้มันไม่มีอะไรมาก เลี้ยงง่ายถ้าระดับสิบนะ เลี้ยงง่าย คือถ้า ถ้าเต็มสิบอะ เลี้ยงง่ายขนาดไหน ก็คือแบบ ต้องให้ละไงอ่ะ
เก้า
เก้า ประมาณนั้นเลยเพราะเผื่อไว้หน่อย
อืม
เราจะบอกว่าเลี้ยงสิบเลยไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังต้องคอยให้อาหารคอยเปลี่ยนน้ำคอยหาอาหารเป็นให้กินบ้างอาหารนู่นนี่นั่นบ้างเราก็จะเผื่อไว้แต่คือให้ระดับเก้าเลยนะครับถ้าระดับสิบเนี่ยอะไรอะไรรู้ไหม <laughs> แมงมุม แมงมุมนี่ลืมเลย เลี้ยงลืมเลยแมงมุมเนี่ยง่ายมากนะครับผมพวกทารันทูล่านะครับผมอ่ะสำหรับเจ้าวันนี้ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะก็จะมีอะไรอีกไหมอ่ะที่เราเสริมอ่ะ อืมมันง่ายอ่ะจริงๆมันไม่มีอะไรมากเลยนะเจ้าตัวนี้นะซูดานอ่ะจริงๆก็อยากซื้อก็ไปคุยกับพี่เชนเอานะครับร้าน Exotic Hotel นะครับผมอยู่ ข้างร้าน ไม่ใช่ข้างร้านเดียอยู่ข้าง เจ เจ Mall นะครับผมประตูอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วประตู A ประตู B อะไรไม่รู้ด้านข้างแหละทางทางทางทิศเหนือนะครับผม ประมาณนี้ ถ้ามีอะไรอยากสอบถามอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่นนท์จะไปไล่ตอบ ในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับผม บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะเอาสัตว์อะไรมา